ผมหาในเว็บ Yonex มันก็ไม่มี สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวไม้ Yonex Duora Z-STRIKE นะฮะ ไม้ตัวนี้นะฮะ ผมพยายามหาข้อมูลมาเยอะมากนะฮะ คือมันไม่บอกน้ำหนักหัว เครื่องวัดผมก็คืนเขาไปแล้ว แต่ที่อ่านมานะ ก้านแข็งเป็น Extra Slim หัวมันน้ำหนักอยู่ที่ อันนี้ที่ผมคิดนะ มันเขียนว่าไม้ balance นะ สองเก้าศูนย์ถึงสองเก้าห้า หัวน่าจะน้ำหนักประมาณนี้นะ เพราะมันไม่ได้เขียนอะไรบอกไว้เลย ผมหาในเว็บ Yonex มันก็ไม่มี ซึ่งผมพยายามแบบเอ้ยแล้วเขาจะเชื่อถือเราไหมอ่ะคือพยายามหาและและด้วยความรู้สึกส่วนตัวและด้วยที่อ่านมาด้วยว่าเฮ้ยหัวมันไม่ได้หนัก แต่หัวก็ไม่ได้เบา ก็น่าจะอยู่ rate ประมาณ สองเก้าศูนย์ถึงสองเก้าห้า น่าจะประมาณนั้น แล้วไม้ตัวนี้มีแต่ สาม ยู เท่านั้นนะ ขึ้นได้ ยี่สิบแปด ปอนด์นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูผมตีกัน ลูกตบตัวนี้ผมว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ ถ้าคุณตบถูกวิธี ตบถูกวิธีตบยังไงฮะ คือมันจะเขียนว่าตรงนี้ว่า forehand คือเวลาตบอะด้านดำนะอยู่ฝั่งเนี้ยแล้วตบอ่ะมันจะหนักมาก แต่ถ้าเปลี่ยนด้านเป็นด้านแหลม ด้านแหลมออกมา มันจะตบไวแทน พอเข้าใจไหมลูกตบถ้าดูถูกด้านไม้ตัวเนี้ยน่ากลัวมาก เพราะมันเป็นไม้สองหน้า ด้านหนึ่งตบด้านหนึ่ง back ผมอยากให้ทุกคนแบบลองใช้ดูนะ ถ้าใครไม่เคยใช้ตระกูล Duora นะ ลูกเซฟหัวมันอะไม่ได้เบาไม่ได้หนักหัวมันกลางๆ เซฟได้ดีฮะ แน่นอนนะมันมีแต่ สาม ยู มันใช้แรงเยอะนิดนึง สาม ยู ที่ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็น สาม ยู อะคือมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ ปกติผมตีไม้ สี่ ยู นะ พอมาตีตัวนี้ผมรู้สึกมันไม่ได้หนักอะคือ สาม ยู ตีสบายมากอะลูกดาดฮะ คือดาดจะดีไม่ดีคือคุณต้องเอาฝั่งแหลมขึ้นถ้าเอาฝั่งแหลมขึ้นอะดาดดีมากฮะมันดาดเร็ว แต่ถ้าเอาฝั่งทู่ขึ้นอะมันช้า คืออันเนี้ยก็เป็นข้อเสียที่คุณจะต้องดูสลับไม้ว่าเฮ้ยจะดำหรือจะขาวพยายามดูหน้าไม้ตลอดตลอดเนาะคือถ้าใครแบบพอเก่งพอสมควรที่ในการดูหน้าไม้ได้นะ ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวอยากให้ลองใช้กันนะ ตัวนี้เหมาะกับผู้เล่นแนวไหน ผมขอแบบเป็นผู้เล่นที่มี skill ระดับหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าจะเล่นให้มันดึงประสิทธิภาพของไม้ออกมาให้มากที่สุดนะ ด้านขาวกับด้านดำนะ ด้าน fore กับด้าน back อันนี้ผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะ forehand จะอยู่ด้านดำเข้าหาตัว อันนี้คือลูกตบ forehand ถ้า backhand หน้าดำเข้าอย่างนี้เหมือนกัน พอเข้าใจใช่ไหมเวลา back มันจะเป็นลักษณะนี้นะด้านนี้ fore ด้านนี้ back ก็จะเป็นลักษณะนี้ดำเข้าหาตัว ด้านนี้ดำเข้าหาตัวด้านนี้ ก็พยายามมองให้ดำเข้าหาตัวนะ ไม้จะออกประสิทธิภาพได้มากที่สุด ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งผมคิดว่าแพงไหมสำหรับผมผมคิดว่าตัวเนี้ยถ้าผมมีโอกาสผมซื้อ เพราะผมคิดว่ามันไม่แพงด้วยเทคโนโลยีมาแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันก็คือการ challenge ตัวเองนะว่าเฮ้ยด้านนี้คุณจะมองถูกไหมด้านนี้คุณจะมองผิดไหมแต่ถามว่าถ้าคุณตีไม่ถูกด้านมันก็ตีได้ออกไปลูกก็ออกไปเหมือนเดิมฮะแต่ประสิทธิภาพอาจจะน้อยลง แล้วนักกีฬาที่เคยใช้ก็คือวิกเตอร์อันเซนเซนก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปใช้ร้อยแซดแล้วนะที่แบบโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ นะก็จะเป็นโจทิงเฉินนะฮะของประเทศไต้หวันก็จะใช้ตัวนี้นะฮะก้านมันค่อนแข็งนะหัวมันไม่ได้หนักก็ลองไป ศึกษาดูว่าเฮ้ยเราจะเหมาะกับไม้สไตล์นี้หรือเปล่าก็ใครอยากให้ผมแบบรีวิวไม้อะไรก็บอกนะพยายามถ้าผมหาไม้มารีวิวได้ก็จะมารีวิวนะฮะไม้ตัวนี้น้องเขาก็ให้ยืม <laughs> ยืมรีวิวนะก็ขอขอบพระคุณมากนะถ้าให้เลือกนะไม้ Yonex ที่เป็นหนึ่งในใจที่ต้องซื้อนะตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในใจที่จะซื้อไว้ใช้นะก็ใครที่ดูคลิปผมพูดตามความจริงเสมอ อะไรที่ชอบก็บอกชอบอะไรที่ไม่ชอบก็ชื่อจะบอกไม่ชอบแต่ตัวเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ผมชอบเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะอยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการซื้อของหรือการคอมเมนต์หรือการรับชมนะฮะก็ถ้าอยากจะสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่เพจหรือว่าจะเป็น Shopee หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะฮะหรือจะเป็น Line Add อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับร้านอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ดแยกหกนะครับก็ถ้าใครมาก็อยากให้โทรมาก่อนนิดนึงเผื่อบางทีเราอยู่ไม่อยู่เนาะทักมาก่อนได้หรือโทรมาก่อนได้ว่าเอ้ยพี่วันนี้ผมจะเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันที่ร้านแบดได้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ